ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหกร้อยสิบเก้า คำพูดหลี่ยาหลินทำให้ทุกคนมีกำลังใจมากขึ้น ทันใดนั้น ใบหน้าลินหวานเออไม่อาจซ่อนความตื่นเต้น พูดว่าสิ่งที่นักสืบหลี่พูดสมเหตุผล ไม่ว่าอย่างไรเสาะหาเบาะแสให้พบก่อน พี่ชายเย่เฉินจะจัดการพวกเขาได้ไม่ช้าก็เร็ว หลี่ยาหลินยิ้มเล็กน้อย มองไปที่เย่เฉิน พูดอย่างจริงจัง คุณเย่ตามที่เราได้พูดคุยกันก่อนจะเปิดระบบแบบจำลอง เอ ไอ ความคิดของฉันคือตรวจสอบข้อมูลทำเนียบผู้ว่าการกองทัพทั้งห้าของผู้ชิงหุ้ย ไม่ได้จำกัดเพียงที่ตั้ง โครงสร้างองค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตลักษณ์ของผู้ว่าการทั้งห้า ขณะที่พูด หลี่ยาหลินกล่าวเสริมว่า ตามข้อมูลที่คุณเย่ได้รับก่อนหน้านี้ ผู้รับผิดชอบในแอฟริกาควรเป็นทำเนียบผู้ว่าการกองทัพขวาใช่ไหม เย่เฉินพยักหน้า ใช่ ทำเนียบผู้ว่าการกองทัพขวา หลี่ยาหลินกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น นี่เป็นเพียงก้าวแรกในการค้นหาที่ตั้งของพวกเขาในไนจีเรีย สถานีนักรบไร้ชีวิตนี้อยู่ในการควบคุมของทำเนียบผู้ว่าการกองทัพขวา เมื่อเราใช้แบบจำลอง เอ ไอ เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลสกายไลน์อาจพบเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับทำเนียบผู้ว่าการกองทัพขวา หากเราใช้โอกาสนี้ยึดทำเนียบแห่งนี้ได้สำเร็จ ต้องสร้างความปั่นป่วนให้ผู้ชิงหุ้ยอย่างมาก ดวงตาเย่เฉินสว่างวาบขึ้น ถามเขาว่านักสืบหลี่มีความคิดเห็นอย่างไร หลี่ยาหลินตอบว่า พวกชิงหุ้ยสร้างเหยื่อล่อขึ้นมา ทำให้ถูกจำกัดเพียงแหล่งน้ำมัน เจ็ดแปด แห่งในไนจีเรีย หากต้องการค้นหาเบาะแสนี้ ปกติต้องค่อยๆลอกรังไหมตรวจสอบจากสินค้าที่พวกเขาส่งไปไนจีเรีย ตรวจสอบเส้นทางการขนส่งสินค้า แต่แน่นอนเรารู้ดีว่ามีเสือบนภูเขาย่อมไม่อาจขึ้นเขาไปหาเสือได้ ดังนั้นความคิดของฉันคือในเมื่อพวกเรามีแบบจำลอง เอ ไอ และข้อมูลจากสกายไลน์ให้ลองวิเคราะห์ดูจะพบเป้าหมายได้หรือไม่ ลินหวานเออที่อยู่ด้านข้างถามด้วยความสงสัย นักสืบหลี่ หากข้อมูลที่มีไม่เพียงพอ คงเป็นการยากจะให้ เอ ไอ วิเคราะห์ออกมา เหมือนการตั้งคำถามที่ยากเกินไป ทำให้คำตอบที่ได้ขาดความรับผิดชอบและสุ่มเสี่ยง ใช่ หลี่ยาหลินกล่าวว่า นี่เป็นการทดสอบว่า เอ ไอ ของเราแตกต่างจาก เอ ไอ อื่นอย่างไร ปล่อยให้มันวิเคราะห์ปัญหาด้วยตัวเอง หลังได้รับผลสรุป พวกเราค่อยนำมาวิเคราะห์อีกครั้ง จะเชื่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเราเอง หลี่ยาหลินกล่าวเสริมว่า จากการศึกษาแบบจำลอง เอ ไอ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ พบว่าพลังการประมวลผลทรงพลังมากจริงๆ แต่ยังขาดการคิดเชิงตรรกะ โดยพื้นฐานเปรียบเหมือนเด็กอัจฉริยะที่ไม่ได้รับการสั่งสอน แนวคิดปัจจุบันของฉันคือ ใช้โอกาสนี้เพื่อลองดูว่าสามารถฝึกอบรมให้มีความตระหนักรู้ในด้านการสืบสวนคดีอาชญากรรมในระดับหนึ่งได้หรือไม่ เย่เฉินกล่าวว่า นักสืบหลี่ เมื่อคุณมีแนวทางสามารถทดลองในทางปฏิบัติได้ รวบรวมข้อมูลผ่านอินเทอร์เฟซสกายไลน์ที่เกี่ยวข้องกับไนจีเรีย คุณสามารถเริ่มต้นฝึกฝนได้ทันที หลี่ยาหลินพยักหน้าพูดว่า ได้คุณเย่ ฉันจะลองดู ต่อมา หลี่ยาหลินเริ่มตั้งคำถามกับ เอ ไอ ในหัวข้อ บริษัทหนึ่งในรายชื่อต่อไปนี้ มีความเป็นไปได้จะซ่อนคนหลายพันคนโดยไม่ให้ใครพบเห็น คุณคิดว่าบริษัทใดน่าจะเป็นเช่นนั้นมากที่สุด และเพราะเหตุใด หลังจากนั้นแจ้งชื่อแหล่งน้ำมันทั้งเจ็ดแห่งที่เป็นเป้าหมายให้แบบจำลอง เอ ไอ ทราบ บทที่ หกพันยี่สิบ เอ ไอ เริ่มการคิดคำนวณด้วยตัวเองอย่างรวดเร็ว รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับแหล่งน้ำมันเหล่านี้ วิเคราะห์และเปรียบเทียบข้อมูล หลังผ่านไปไม่กี่วินาทีก็ตอบกลับว่า ฉันคิดว่าสถานที่เป็นไปได้จะซ่อนผู้คนหลายพันคน คือบริษัทใหญ่ที่สุด ราฟาเอลปิโตรเลียม เหตุผลคือ เมื่อเปรียบเทียบข้อมูลที่เกี่ยวข้องของบริษัทน้ำมันทั้งเจ็ดแห่งในการประชุมแรงงานไนจีเรีย บริษัทนี้มีจำนวนพนักงานจดทะเบียนน้อยที่สุดในบรรดาบริษัททั้งเจ็ดแห่ง แต่กำลังการผลิตอยู่อันดับสูงสุดในบรรดาบริษัททั้งเจ็ดแห่ง อัตราส่วนผลผลิตต่อหัวเกินกว่ามาตรฐานปกติของอุตสาหกรรมสำรวจน้ำมันของไนจีเรีย พิสูจน์ได้ว่ามีคนงานที่ไม่เปิดเผยทำงานเพิ่มผลผลิตให้ หลี่ยาหลินกล่าวว่า คุณต้องพิจารณาถึงความเป็นไปได้ของพนักงานที่ไม่อยู่ในทะเบียน ข้อมูลพนักงานมาจากการประชุมแรงงาน หมายความว่าที่เปิดเผยอาจมีเพียงพนักงานที่อยู่ในทะเบียนอย่างเป็นทางการ ดังนั้น วิจารณญาณของคุณอาจมีอคติ เอ ไอ ตอบหลังจากนั้นไม่กี่วินาที สิ่งที่คุณพูดมีเหตุผล ฉันตรวจสอบข้อมูลพนักงานนอกระบบทั้งหมดในประเทศไนจีเรีย มีรายงานและบันทึกของพนักงานนอกระบบจำนวนมากไม่เปิดเผยหรือเสียชีวิตในหน้าที่ ดูเหมือนสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติมากในไนจีเรีย หลี่ยาหลินกล่าวกับทุกคนว่า พลังประมวลผลของ เอ ไอ แข็งแกร่งมากจริงๆ สามารถรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลได้จำนวนมากได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที หลังจากพูดจบ หลี่ยาหลินก็ถามเธออีกครั้ง ใช้แนวคิดที่ต่างออกไป มีวิธีอื่นจะตรวจสอบได้หรือไม่ ไม่กี่วินาทีต่อมา เอ ไอ ตอบว่า ฉันได้ข้อมูลจากฐานข้อมูลเว็บไซต์การไฟฟ้าของไนจีเรีย และการปิโตรเลียมของไนจีเรีย การใช้พลังงานรายเดือนของบริษัททั้งเจ็ดนี้เมื่อเทียบต่อหน่วย บริษัท เค เอส ปิโตรเลียมมีการใช้พลังงานสูงสุดเกินค่าเฉลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับอีก หก บริษัท มีเหตุผลที่ต้องสงสัยว่า ส่วนหนึ่งของพลังงานถูกใช้เพื่อสนองความต้องการในแต่ละวันของคนหลายพันคน ดังนั้น เวลานี้จึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด หลี่ยาหลินเลิกคิ้ว พูดด้วยรอยยิ้ม นี่ค่อนข้างอัจฉริยะและน่าทึ่งจริงๆ รับข้อมูลที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะจำนวนมากในช่วงเวลาสั้นๆ เย่เฉินถามเขาว่า ดังนั้น เคเอทปิโตรเลียมนี้น่าสงสัยมากที่สุด หลี่ยาหลินส่ายศีรษะ ยังไม่แน่นอน เอ ไอ ยังไม่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์มากพอ เพิกเฉยต่อปัจจัยที่เป็นรูปธรรมหลายประการ พูดจบ เขาพูดกับ เอ ไอ คุณไม่ได้คำนึงถึงความเป็นไปได้ที่บริษัทน้ำมันปกปิดผลผลิตของพวกเขา แม้ข้อมูลการใช้ไฟฟ้าจะน่าสงสัย หากมีบริษัทน้ำมันปกปิดข้อมูล นั่นหมายถึง เค เอท ปิโตรเลียมไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปกปิดกำลังการผลิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำตอบของคุณจะผิดพลาดอีกครั้ง เอ ไอ ตอบทันที สิ่งที่คุณพูดมีเหตุผล ฉันค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับรายงานการผลิตที่ต่ำกว่าปกติในไนจีเรีย ปัญหาการลักลอบขนน้ำมันของประเทศนี้ร้ายแรงมาโดยตลอด รายงานการผลิตต่ำกว่าความจริงเป็นสิ่งที่รู้ดีในอุตสาหกรรมน้ำมันภายในประเทศ หาก เค เอท ปิโตรเลียมปกปิดการผลิต ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนี้จะลดลงอย่างมาก หากบริษัททั้งเจ็ดนี้ปกปิดการผลิตของตนในระดับที่แตกต่างกัน ข้อมูลการใช้ไฟฟ้าต่อหน่วยก็จะไม่มีความหมาย หลี่ยาหลินกล่าวเสริมว่า คุณต้องคิดเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะจิตวิทยาของอาชญากร บางครั้งเมื่ออาชญากรมีส่วนร่วมกระทำผิดกฎหมายร้ายแรง เพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยตัวเองให้ได้มากที่สุด พวกเขาจะปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับ สิ่งนี้ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจบ้างไหม